You. Happy birthday to you.
อ๋อเดี๋ยว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
การร้องดิการร้อง
Happy birthday to you.
ไอแอดมึงลองด้วย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
การตบแรงการเร็ว
Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยว
แฮป
เดี๋ยวเดี๋ยว
Happy birthday to you.
เอา
โอ้ยน้ำลายกระจาย
เอาเร็ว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 
การนี่เป่าใหญ่
น้ำลายยืด
ไปยืดเลย
การเป่านี่การ
การใหญ่
เอาให้เอาให้ไฟมา
นี่การเป่าอันนี้เป่าอันนี้
การเป่าอันใหญ่หนูหนูกะเป่าอันนี้หนูเป่าอันนี้
เฮ้ย ไม่ดับว่ะ
ว้า
ดึงออกเลย
แรงดีแรงดีๆดิ
เออ แรงเก็บไว้ไปไหนหมดเนี่ย
พ่อพ่อเดียวเลยพ่อ
พอดีอ่ะ
คืนนี้กับคืนนี้
เดียว พ่อ
ไอ้เหี้ยไม่ให้มันแตกเลยสัส
คืน คืนนี้จะมีออกัสคนที่สอง
เยี่ยเน่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ดับไม่หมดว่ะ
เอาตาเป่าดีๆดิ
กันเร็วสู้กันช่วยกันเร็วกันช่วยกัน
เอาช่วยหน่อย การช่วยป๋าหน่อย
ไอ้คัดน้ำลายยืดเลย
เอาแอดเอาแอดลูก
อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้ของแก๊ป
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยพี่ยาเฮ้ยพี่ยาไม่เอา
อันนี้ของแก๊ป Happy
แม่เดี๋ยวไม่เก็บให้
เฮ้ยเทียนเราว่ามันไม่ค่อยดับวะ
ใจเลย
เทียนไม่ดับ
ไม่ดับไง
เหรอ